สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราว่างแล้วก็อากาศแจ่มใสดูฟ้าสีสดใสแดดอ่อนๆถึงเวลาแล้วที่เจ้าตัวน้อยของเราจะต้องไปอาบน้ำเพราะว่าเหม็นมากๆเลยตอนนี้ไหน ไม่ได้อาบน้ำมาประมาณเดือนกว่าคิดดูถึงเวลาแล้วนะวันนี้มอมแมมไปหมดเลยปะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าจะอาบน้ำกันสนุกสนานแค่ไหนตามกันไปเลยจ้าไปเลยปะปะปะ ก็มาถึงแล้วเราก็เตรียมน้ำอุ่นนะคะอุ่นแบบพอประมาณเนาะไม่เย็นจัดเดี๋ยวน้องจะหนาวเกินไปแล้วก็เตรียมแล้วนะค่อยๆหย่อนขาลงไป ดูท่าทางกลัวปะเนี่ยไม่กลัวนะอยากอาบน้ำเต็มที่แล้วนะ อาบแล้วอาบแล้วอาบแล้วว้าวว้าว แล้ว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 เราจริงๆเราก็เอาน้ำใส่ใส่ลงไปที่ตัวนะถ้าถ้าเกิดอย่างเงี้ยในกรณีอย่างนี้นี่นี่น้องกลัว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 เราก็เปิดน้ำเบาๆใส่เข้าไป นี่กลัวเราก็ต้องคอยจับทำให้น้องเขาผ่อนคลาย ตัวนี้ขนมันจะค่อนข้างเยอะเราก็ต้องเปิดน้ำนานนิดนึงเนาะเปิดน้ำนานนิดนึง เพราะว่ากว่ามันจะชุ่มตัวนี่มันก็จะนานหน่อย เฉยๆก่อนอ่ะแช่น้ำแช่น้ำดูดูดูกลัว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 สะบัดใหญ่เลย น้องไม่ค่อยได้อาบน้ำนะคะ อันนี้เราใช้แชมพูแบบสูตรอ่อนโยนนะเป็นแบบว่าแชมพูออร์แกนิกเราอย่าเพิ่งบีบไปที่ตัวเนาะบีบไปที่มือเราก่อน เราก็ถูลงไป ชโลมลงไปฟอกฟอกฟอก ฟอกให้ทั่วตัวเลยจ้า นี่ขนนี่ยังเปียกไม่หมดนะเนี่ยไม่ไม่ชุ่มนะเนี่ยดูข้างในนี่ชั้นในยังแห้งเลยขนเยอะมากตรงนี้ น้ำให้ทั่วก่อน เราก็พยายามถูอย่าให้แบบโดนตาเนาะถูถูถูฟอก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 ให้ทั่วเลย หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะ เราก็จะเปิดน้ำประมาณใช้น้ำประมาณ สามถึงสี่ ลิตรเนาะประมาณนี้นะคะ ประมาณสี่ลิตร แล้วก็เอาเนาะ จับน้องไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เท เทน้ำยา อันนี้เป็นน้ำยาป้องกันเห็ดหมัด เห็ดหมัดเนาะ เห็ดหมัด ต้องพูดให้ชัดก่อน ก็ประมาณนี้ค่ะ สี่มิลลิลิตร ยกน้องขึ้นมาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเทลงไป แล้วเอาผสมน้ำ ผสม คน มันก็จะเป็นสีประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็จะเอาน้องเนี่ยอาบ อาบเนี่ยวิธีการอาบก็คืออาบย้อนขนลงไป เอาไปแช่อย่างนี้เนาะ ก่อนขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันเห็บหมัดนะคะ โอ้ อันนี้หลังจากที่ว่าเราเป่ามาแล้วนะ พอเหมือนจะแห้งทั่วทั้งตัวแล้วแต่คือจริงๆแล้วอ่ะมันยังแห้งไม่หมดนะ แต่ว่า เนื่องจาก น้องหมาเนี่ยก็ค่อนข้างดิ้น ค่อนข้างแบบเออไม่ชิน เพราะไม่ค่อยได้อาบน้ำ เราก็เลยหยุดก่อน เรามาหวีก่อน เพราะว่าถ้าไม่ไม่หวีเลยอ่ะ มันก็จะพันกันขนก็จะเป็นสังกะตัง เราก็หยุดให้น้องผ่อนคลายก่อนนิดนึงเนาะ ดูยังแห้งยังแห้งไม่ทั่วดูดูจากที่หน้าที่ตา ยังไม่ได้เช็ดตาด้วย เราก็ต้องมาหวีก่อนเนาะ หวีบ้าง หยุดหวีก่อน เพื่อให้น้องแบบ relax relax นิดนึง เพราะไม่งั้นก็จะดิ้นตลอด นี่นะ ว้าวสะบัดใหญ่เลยจ้า เมื่อกี้ที่เราเป่าอะทีนี้แบบน้องเขาก็ไม่ยอมให้เป่าตรงหน้าใช่ไหมตรงแถวตา ทีนี้มันก็ยังพอไม่ค่อยแห้งมาก เราก็เลยเอา ทิชชู่เนาะชุบมาเช็ดให้เช็ด เช็ดนวดนวดเบาๆ ให้มันซับน้ำตรงแถวบริเวณเนี่ย ตรงจมูกตรงขอบตาออก เพราะว่าน้องเขาอาจจะแบบไม่ชอบเสียงไร เพราะว่ามันแหละมันดังก็อาจจะตกใจกลัวอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละไม่ชอบ เนี่ยเราก็ลองจับดูตรงไหนที่มันยังไม่แห้งเราก็ทิชชู่ซับเนาะซับให้มันแห้งนะคะ แบบนี้ซับแบบนี้เช็ด เราก็ลองจับดูว่ามันหายชื้นหายเปียกยัง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็มันอาจจะชื้นได้ เราอาจจะนวดนวดจับดู ถ้ามันแห้งแล้วเราก็ใช้หวีหวีเล็กน้อยหวีหวี สำหรับวันนี้ก็เสร็จภารกิจอาบน้ำน้อง Cayenne เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะ อ่าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่อ่ะ